ส่วนประกอบที่สำคัญจำนวนมากมาจากสหรัฐเทคโนโลยีมาจากสหรัฐแล้วสหรัฐจริงๆแล้วเป็นคนให้เงินเพื่อสนับสนุน การสร้างระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบนี้ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยจำเป็นต้องขอไฟเขียวจากทางสหรัฐเหมือนตอนที่สหราชอาณาจักรจะให้ยูเครนใช้ Storm Shadow เนี่ย แล้ว สหรัฐไม่ยอมคนก็ถามว่าสหรัฐไปห้ามสหราชอาณาจักรได้ยังไงก็ต้องบอกว่าห้ามได้เพราะว่าในหัวรบเนี่ยไอตัว Guided เนี่ยมันผลิตในสหรัฐสหรัฐมีสิทธิ์วีโต้ว่าห้ามใช้เพราะว่าเดี๋ยวไปตกในรัสเซียแล้วซากมันออกมามันเห็น Made in ยู เอส เอ เนี่ยฉันก็ต้องรับกรรมใช่ไหมเพราะฉะนั้น ไอ้ไอ้ไอ้วงการผลิตอาวุธเนี่ยมันก็จะมีอะไรแบบนี้อยู่นะแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยสหรัฐอนุมัติให้อิสราเอลขายระบบนี้ให้กับเยอรมนี มูลค่าของการขาย Arrow สาม ให้กับเยอรมนีเนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาทถือเป็นดีลอาวุธที่ใหญ่ที่สุดตลอดกาลของอิสราเอลกับต่างชาตินะคะ แต่ เซ็นสัญญาซื้อแล้วของยังมาไม่ถึงนะเพราะต้องผลิตกว่าจะผลิตได้คาดว่า Arrow สาม เนี่ยจะส่งมอบให้เยอรมนีและประจำการได้เร็วที่สุดคือช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบห้า หรือปีหน้า มีเงินอย่างเดียว ไม่ได้นะต้องมีเวลาด้วย แต่ว่า เวลาตอนนี้ มันเหมือนกับยุโรปขยับตัวช้าไปอย่างที่บอกอะพี่พี่พูดมาหลายครั้งว่ายุโรปไม่เคยคิดจะเกิดสงครามก็เลยไม่มีไอ้พวกเนี้ย ไว้เลยนะ พอเกิดขึ้นมาจริงๆก็ก็ต้อง นั่งมองหน้ากันว่าเราจะเอายังไงกันดี กล่าวโดยสรุปนะ สาเหตุที่ชาติตะวันตกโดยเฉพาะสหภาพยุโรป กังวลเกี่ยวกับขีปนาวุธโอเรเซนิกที่ประธานาธิบดีปูติน พูดถึงมันเยอะมากอย่างที่เราให้ฟังเสียงเมื่อสักครู่เนี่ย ก็เป็นเพราะว่า ชาติตะวันตกมีข้อมูลเกี่ยวกับขีปนาวุธชนิดนี้น้อยมาก รู้เพียงแค่ว่ามันเป็น ไอ อาร์ บี เอ็ม ที่ติดเทคโนโลยีหกหัวรบที่บรรจุอาวุธนิวเคลียร์ได้ เพราะฉะนั้น มันเป็นอาวุธใหม่ ยุโรปเผชิญกับโจทย์ยากต่อการประเมินความเสี่ยงที่แท้จริง ถ้าเกิดความขัดแย้งยกระดับแล้วอาวุธนี้ถูกใช้ต่อให้ไม่ถูกใช้เนี่ยแต่การประเมินความเสี่ยงว่าจะรับมือยังไงเนี่ยก็ยากถ้าไม่รู้ว่าศัตรู มีอะไรอยู่ในมือบ้างนะคะ และที่สำคัญก็คือระบบป้องกันภัยอากาศของยุโรปที่จะรับแบบนี้ได้ไม่มี นะเฉพาะเยอรมนีต้องรอปลายปีหน้าเลย อันนี้ก็คือเอ่อเรื่องของยุโรปเราก็จะสังเกตเห็นนะคะบอกว่า ช่วงหลังๆเนี่ยในโดยเฉพาะตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ผู้นำรัสเซีย ขู่ยุโรปบ่อยขึ้นมาก ขู่บ่อยมากนะ แล้วก็ล่าสุด การขู่ของประธานาธิบดีปูติน ทำให้ฝั่งยุโรปเนี่ยเริ่มมีการตอบสนองต่อเรื่องนี้แล้ว ก็คือเริ่มตื่นนะเริ่มตื่น วันนี้เราเอารายงานชิ้นหนึ่งมาจากหนังสือพิมพ์ เลอมองของฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็มีสื่อในสหรัฐรวมถึงญี่ปุ่นไปรายงานต่อหลายสำนักเช่นเดียวกัน เมื่อคืนที่ผ่านมาเลอมองของฝรั่งเศสรายงานว่าตอนนี้ชาติยุโรปกำลังหารือลับๆแต่วงเล็บนักข่าวรู้ ถึงเรื่องความเป็นไปได้ในการส่งทหารของตนเองเข้าไปช่วยยูเครนรบแปลว่าอะไรแปลว่า ถ้ารายงานของเลอมองเป็นจริง สหภาพยุโรปกำลังจะ ส่งทหารเข้าร่วมสงครามนะซึ่งอันนี้จะเป็นการ escalate แบบแบบ ครั้งใหญ่นะคะ โดย แหล่งข่าว ของเลอมงเป็นนายทหารของอังกฤษได้บอกนะคะบอกว่า เป็นแนวคิด และกระบวนการเรื่องนี้อยู่ระหว่างการหารือยังไม่มีข้อสรุปใดๆแต่การเป็นแนวคิดมันหมายถึงอะไรต่อให้ไม่มีข้อสรุป การเป็นแนวคิดแล้วอยู่ระหว่างการหารือแปลว่าชาติยุโรปยังไม่ rule out ยังไม่ตัดความเป็นไปได้ที่จะส่งทหารเข้าไปยูเครนใช่หรือไม่นะใช่หรือไม่ ซึ่ง รายงานของเลอมองก็สอดคล้องกับท่าทีของชองโนเอลบาโรดนะฮะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศฝรั่งเศสตอบคำถามนักข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาระหว่างการเดินทางเยือนกรุงลอนดอน นักข่าวถามว่ามีความเป็นไปได้หรือเปล่าที่ฝรั่งเศสจะส่งทหารของตัวเองไปรบในยูเครน ฝรั่งเศสตอบอย่างนี้รัฐมนตรี ชองโนเอลบาโรดตอบบอกว่าฝรั่งเศสยังไม่ตัดความเป็นไปได้ใดๆทิ้ง อันนี้เป็นเสียงเดียวกับประธานาธิบดีมาครงจำได้ไหมพูดว่าไว้เมื่อสักสองเดือนที่แล้ว ที่บอกว่าฝรั่งเศสยังไม่ตัดความเป็นไปได้ในการส่งทหารไปช่วยยูเครนรบแล้วก็โดนชาติตะวันตกออกมาด่าหน้าแถลงข่าวบอกว่าพูดอย่างนี้ไม่ได้ เดี๋ยวรัสเซียเขาจะโกรธเอานะฮะ ซึ่ง รายงานของสำนักข่าวละมงของฝรั่งเศสเกิดขึ้นในระยะเวลาใกล้เคียงกันกับที่สำนักข่าว Financial Times เอฟ ที รายงานนะคะบอกว่า ฝั่งรัสเซียก็ไม่หยุดอยู่แค่ทหารเกาหลีเช่นเดียวกัน นะฮะ คือตอนนี้ รัสเซียได้ทหารเกาหลีเหนือมาจำนวนหนึ่งอย่างน้อย หนึ่งหมื่นสองพัน นายไม่รู้จะเพิ่มหรือเปล่าบางคนบอกว่าอาจจะเพิ่มขึ้นไปถึงแสนนายแต่นอกเหนือจากทหารเกาหลีเหนือแล้วเนี่ย Financial Times รายงานนะคะว่าตอนนี้กองทัพรัสเซียไปเกณฑ์ นักรบในประเทศเยเมน นั่นก็คือพวกกบฏฮูตี นะคะกบฏฮูตีที่เรารายงานบ่อยๆที่มีฐานอยู่ในเยเมนนะแล้วก็เป็นพันธมิตรกับอิหร่านแล้วก็ เป็นศัตรูกับอิสราเอล ก็ตั้งแต่เกิดสงครามกาซากบฏฮูตีก็จะยิงขีปนาวุธยิงโดรนใส่อิสราเอลมาตลอดนะแล้วก็ออกปล้น หรือว่ายึดเรือสินค้าของพันธมิตรของอิสราเอลที่ผ่านทะเลแดงนะเพราะว่าเยเมนตั้งอยู่ บนช่องแคบทางยุทธศาสตร์ที่ชื่อบับอัลมันเดบก็เป็นเส้นทางที่เชื่อมระหว่างยุโรปกับเอเชียก็คือถ้าเกิดเดินเรือมาจากเมดิเตอร์เรเนียนผ่านคลองสุเอซเข้าทะเลแดงแล้วต้องออกช่องแคบบับอัลมันเดบก่อนก่อนที่จะไปมหาสมุทรอินเดียเพราะฉะนั้นฮูตีก็เล่นลูกนี้นะคะก็โจมตีเรือสินค้าที่เดินเรือผ่านเส้นทางนี้ ปรากฏว่า มีรายงานจาก เอ เอฟ ที บอกว่ากบฏฮูตี จะไปช่วยรัสเซีย เพราะรัสเซียก็เป็นพันธมิตร กับอิหร่านอยู่นะคะ เนี่ยเป็นอีกอันหนึ่งเมื่อกี้ที่พี่นาบอกว่าเหตุผลที่ทรัมป์ อยากจะให้สงครามยูเครนมันหยุดเนี่ยอันที่หนึ่งคือ สต็อกอาวุธมันเริ่มลดอันที่สองคือยิ่งสงครามยูเครน ถูกลากยาวไปเท่าไหร่เนี่ย ความแน่นแฟ้นระหว่าง รัสเซียเกาหลีเหนืออิหร่าน จะเยอะขึ้น ซึ่งมันเริ่มเห็นสัญญาณแบบนี้นะฮะ ในกรณีนี้ก็คือกบฏฮูตีก็เป็นพันธมิตรของอิหร่าน อิหร่านเป็นพันธมิตรกับรัสเซียนะ ส่งโดรนส่งขีปนาวุธให้ อันนี้คือสิ่งที่ นักการทหาร หลายคนจริงๆไม่ใช่นักการทหารหรอก ว่าที่รองประธานาธิบดีชื่ออะไรนะ เจ ดี Vance ให้สัมภาษณ์พูดถึงเรื่องสงครามยูเครนว่าที่อยากจะหยุดเนี่ยเพราะเรื่องนี้ด้วย ถ้าไม่หยุด เกาหลีเหนือรัสเซียและอิหร่านจะใกล้ชิดกันมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะ ทีนี้ก็ต้องไป ดูนะว่า พอทรัมป์เข้ามาแล้วเนี่ย ถ้าปลดล็อกสงครามได้เนี่ย ก็ จะทำให้ ความตึงเครียดตรงนี้มันลดลงมันหายไปนะ